ในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนของตัวกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับ เราสามารถเพิ่มได้นะครับ โดยการคลิกที่ เมนูข้อมูลกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับ จากนั้นระบบจะเปิดหน้าต่าง การทำงานนี้ขึ้นมานะครับ วิธีการเพิ่มเนี่ยก็จะเหมือนกับตัวระบบงานวิชาการเลย ก็คือเราสามารถ คลิกที่ปีการศึกษานะครับ เลือกภาคเรียนนะครับ กรณีเป็นภาคเรียนศูนย์นะครับ ก็จะเป็นของชั้นประถมศึกษานะครับ ส่วนภาคเรียนที่หนึ่งและสองจะเป็นของชั้นมัธยมศึกษานะครับ เมื่อเราทำการเลือกนะครับ ภาคเรียนชั้นปีเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ทำการเลือกประเภทของกิจกรรมที่เราต้องการเพิ่มนะครับ จากนั้นให้เราพิมพ์รหัสกิจกรรมลงไปนะครับ ถ้าเราไม่มีรหัสกิจกรรมเราไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ สามารถเว้นว่างไว้ได้นะครับ ส่วนต่อมาเนี่ยก็คือการระบุชื่อกิจกรรมหรือว่าชุมนุมนั้นลงไปนะครับ จากนั้นเลือกเวลาเรียนนะครับ ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ทำการบันทึกข้อมูลกิจกรรมลงไปนะครับ เมื่อเราทำการบันทึกข้อมูลกิจกรรมเรียบร้อยแล้วนะครับ สมมุติว่าเราทำการเพิ่มกิจกรรมเนี่ยทั้งหมดแล้วนะครับ ทุกปอที่เรามี เราสามารถทำการคัดลอกนะครับ ตัวกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยที่เราทำการเพิ่มไว้นะครับ ไปยังปีการศึกษาถัดไปหรือว่าปีการศึกษาย้อนหลังนะครับ โดยการคลิกที่ปุ่มคัดลอกกิจกรรมตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลือกภาคเรียนนะครับ ชั้นปีนะครับ เลือกปีการศึกษานะครับ จากนั้น เลือกปลายทางนะครับ ที่เราต้องการคัดลอกนะครับ ต้นทางเนี่ยไปหานะครับ อาจจะเป็นปี หกเก้า ปี หกเจ็ด นะครับ ซึ่งเราสามารถย้อนหลังก็ได้ หรือว่าจะไปข้างหน้าก็ได้นะครับ เมื่อเราทำการเลือกพิกัดเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เรากดดำเนินการคัดลอกกิจกรรมนะครับ รายวิชาหรือว่ากิจกรรมเนี่ย ในส่วนของกิจกรรมปีนี้ที่เราทำการเพิ่มไปแล้วนะครับ จะถูกคัดลอกไปยัง ปีการศึกษาถัดไปนะครับ ก็คือที่เราเลือกไว้ตรงนี้นะครับ เมื่อคัดลอกเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาจะเด้งแจ้งเตือนว่ากิจกรรมถูกคัดลอกจากปีการศึกษาต้นทางก็คือปี หกแปด นะครับ ไปยังปีการศึกษาปลายทางคือ สองห้าหกเก้า เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ สังเกตว่าพอเข้าไปที่ปี หกเก้า นะครับ เราก็จะเห็นรายการข้อมูลนะครับ กิจกรรมที่เราทำการเพิ่มไว้นะครับ แสดงขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้กรณีที่เราต้องการแก้ไขข้อมูลนะครับ เราสามารถแก้ไขได้โดยการคลิกที่รายการนะครับ แล้วก็ทำการ พิมพ์ข้อมูลเพิ่มเติมลงไปได้นะครับ หรือว่าทำการเพิ่มพวกรหัสกิจกรรมต่างๆนะครับ สามารถแก้ไขเพิ่มเติมได้ จากนั้นกดปุ่มบันทึกข้อมูลนะครับ เราก็จะทำการบันทึกการแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กรณีที่เราต้องการลบข้อมูลนะครับ สมมุติว่าเราไม่ได้ใช้ตัวกิจกรรมนี้แล้วนะครับ เราสามารถลบออกได้นะครับ โดยการคลิกที่รายการนะครับ จากนั้นกดปุ่มลบกิจกรรมที่เลือกออกนะครับ พอลบกิจกรรมเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวกิจกรรมนี้ก็จะหายไปนะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการใช้งานนะครับ ในส่วนของเมนูข้อมูลกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับ